นางมาแล้วไซร้ แต่ทำไมจึงไม่พูดจา
นางยังงงงวยด้วยฤทธิ์มนตรา แต่ตัวข้าจะแก้ ณ บัดนี้ มัทนา หากองค์สุเทพท่านเอ่ยปากถามประการใดก็ตาม ขอให้นางจงตอบไปแม้เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ หากองค์สุเทพนั้นเอ่ยปากถามดิฉันก็จะตอบในทันที
ถ้าข้าจะกอดและจูบเจ้า เจ้าจะว่าอย่างไร
ข้าบาทจะขัดก็มิได้ ที่พระองค์จะทรงปอง
ว่าแต่เจ้าจะเต็มใจหรือไม่
เต็มใจมิเต็มใจดนุก็ต้องปฏิบัติระเบียบดี
เหตุใดนางจึงเป็นเช่นนี้
เป็นเพราะนางยังงงงวยด้วยฤทธิ์มนตรา เพราะข้าได้สะกดให้นางตอบตามที่ท่านต้องการ
ไม่นะ ข้าไม่ต้องการนางโดยวิธีนี้ ข้าต้องการนางโดยให้นางยินยอมด้วยใจที่แท้จริง ขอให้ท่านโปรดคลายเวทมนตร์ด้วยเถิด ช้าก่อน นางจะไปไหน
ได้โปรดให้หม่อมฉันไปเถิด
ตัวข้ารักเจ้าเพียงนี้ เจ้ายังไม่เห็นความรักของข้า ถ้าเจ้าไม่ยอมรับไมตรีจิตที่ข้ามีต่อเจ้า ข้าจะให้เจ้าไปเกิดยังโลกมนุษย์ ข้าจะให้เจ้าเลือกว่าเจ้าอยากเกิดเป็นอะไร
อันโปรดให้เลือกตามฤดีข้า ณ บัดนี้ ขอเป็นซึ่งมาลี รุจิเรข วิไลวรรณ
งั้นข้าจะให้เจ้าเกิดเป็นดอกไม้ที่งามทั้งสี่ อีกทั้งมีกลิ่นส่งไกล แต่ต้องมีหนามไว้ป้องกันมิให้เหล่าเดรัจฉานผลาญยับ ไม้นี้มีนามว่าอย่างไร
ไม้นี้มีนามว่า ผกากุชกะศรีอรุณแสง
ด้วยฤทธิ์และอำนาจของข้า ข้าขอสาปให้นางมัทนาไปจุติยังแดนมนุษย์ เป็นไม้มีนามว่าพกากุชกะ ณ ป่าหิมพานต์บัดนี้เทอญ
ดอกนี้ชื่อว่าอะไร บางทีโสมทัตน่าจะรู้จัก
ได้ยินใครเรียกชื่อข้ารึ
หนึ่ง สอง สาม พบดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมแล้วขอรับ
รีบไปเรียนท่านพระอาจารย์เดี๋ยวนี้
พระอาจารย์ขอรับ ข้าพบดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมขอรับ
ไหนเล่าต้นไม้ที่เจ้าว่า
โอ๊ย เจ็บพิลึก
แกละดื้อขัดคำเราผู้ใหญ่ ดีแล้วเชิญไป ถูกหนามเล่นบ้างก็ดี
ช้าก่อน อย่าตัดบาลี ที่งามเช่นนี้ เราใคร่ให้ขุดไป นี่ไม่ใช่ไม้ธรรมดา แต่เป็นเทพธิดาที่ถูกสาปให้จุติจากสวรรค์ บัดนี้อย่าร่ำไร ช่วยกันยกไป ณ อาสม
เรามาถึงที่ใดกันแล้วนี่ เห็นทีว่าไปทางทหารก็คงจะไม่ทัน งั้นข้าจะไปพักตรงต้นไม้นั้นก่อน เจ้าจงนำทางไปยังที่พักของพระฤาษีกัน
ขณะนี้ข้าได้พบที่อยู่ของพระอาจารย์แล้วพระเจ้าค่ะ
ดีแล้ว ข้าจะได้พักเสียเต็มที่
นายทหารผู้นั้นได้เดินทางล่วงหน้าองค์ท้าวชัยเศรษฐ์
อันภูมินาถเสด็จประพาสพักแรมอยู่ที่ใด
ทรงเดินทางมาเรื่อย พอใจที่ใดก็พักที่นั่น
อันตัวเราเป็นเจ้าบ้าน ขอเลี้ยงท่านมาเถิดธิดา ข้าขอต้อนรับท้าวชัยเสนด้วยความยินดี
พระบิดาเจ้าค่ะ ข้าได้เตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญพระบิดาและท้าวชัยเสนเลยเจ้าค่ะ
งั้นขอเชิญท่านในอาสมข้าเถิด
ใจพระฤาษี โอ้เอ๋ย กะไรเลย บ่มิเคยนะก่อนกาล พอเห็นก็ซาบซ่าน ฤดีรักบ่หักหาย ยิ่งยลวนิดา ก็ยิ่งรักจะร้อนคลาย เพลิงรุมประชุมกาย ณอุราบ่คลาลง
ครานี้สิพบชายวรรูปวิเศษสาร ใจวาบและหว่ามปาน ฤดีนั้นจะโลดลอย
ได้ยินเช่นนี้แล้วพี่ก็ดีใจยิ่งนัก ที่เจ้ามีใจให้พี่เช่นกัน
หม่อมฉันเคยได้ยินสุภาษิตโบราณได้กล่าวไว้ว่า ผู้ชายยามมีรักก็พูดได้อย่างกับมีลายลิ้น
พี่มีหลายลิ้น ลิ้นของพี่ก็คงจะรุมบอกรักเจ้า
หากพระองค์ทรงดำรัสคำปฏิญาณ หม่อมฉันก็จะจงรักภักดีต่อพระองค์
ฉะนั้นพี่ก็ยินดี ตั้งแต่เราอภิเษกกันมา พี่นี่ก็มีแต่ความสุข ราวกับได้ขึ้นสวรรค์
จะหาสุขใดเปรียบมิได้แล้วเพคะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ ได้ยินมาว่าเสด็จพี่กลับมาจากประพาสป่านานแล้ว แต่เพราะเหตุใดเสด็จพี่ถึงมิมาตำหนักของหม่อมฉัน หรือเพราะมีคนรั้งไว้มิให้เสด็จพี่เสด็จมาได้ ปล่อยให้หม่อมฉันรอได้ไงเพคะ
หม่อมฉันหรือจะรั้งพระองค์ไว้ได้ หากพระองค์อยากจะเสด็จ หม่อมฉันก็มิได้ขัดพระทัย
ข้ารู้นะที่พระองค์ทรงโปรดเจ้า เพราะเจ้าไม่เคยขัดใจพระองค์เลย หญิงใดที่ขัดใจผัว ผัวมิอาจจะรักได้นาน ต้องประจบประแจงสินะ แต่ข้าเป็นถึงธิดากษัตริย์ ประจบประแจงมิได้
พอได้แล้วจันที เจ้าพูดเกินไปแล้วนะ มาเถอะมัทนา อย่าอยู่ที่นี่เลย อยู่ไปก็มีแต่เถียงกันหาสาระไม่ได้
อีโสเภณี จะประจบสำออยผัว แหนมึงหนาเงาหัว บ่ไม่มีแล้วรู้ไหม
ฉะนั้นกลับตำหนักเถอะเพคะ หม่อมฉันมีแผนการดีๆมาทูลถวาย
ปะ พอแล้ว
นั่นนางอรดีอัปลักษณ์ เจ้ามีธุระอันใดเล่า หรือว่าเกิดเหตุอันใดขึ้นกับจันทีลูกสาวอันเป็นที่รักของข้า
พระธิดาให้ดิฉันนำสารสามคำมามอบให้เพคะ
ไม่ได้การละเราต้องแก้แค้นให้ลูกรักของเรา
หม่อมฉันได้ยินข่าวมาว่าพระสวามีจะเสด็จกลับในค่ำคืนนี้
แล้วเรื่องข่าวสงครามเล่า เป็นอย่างไรบ้าง
กองทัพของพระบิดายังคงโจมตีกองทัพของพระสวามีเรื่อยๆ แต่กองทัพของพระสวามียังคงรับมือได้เพคะ
นันทิวนะ นั่นใครกันวะ
แกมาจากไหน ไม่รู้เหรอว่าที่นี่เป็นที่สวนหลวง
เจ้าพระคุณโปรดให้อภัยข้าด้วยเถิด พระชายามัทนาส่งข้ามาที่นี่
จริงหรือวะ
จริงพระเจ้าค่ะ
นันทิวนะ เจ้าลองค้นตัวเจ้าพราหมณ์คนนี้ดูสิ
พระเจ้าค่ะ เจอหุ่นฟางพระเจ้าค่ะ
เจ้าจะเอามาทำพิธีอันใด จงเร่งบอกความจริงข้ามา มิฉะนั้นข้าจะสั่งลงโทษเจ้า
พระนางมัทนา ส่งข้ามาทำพิธีทำเสน่ห์ ของพระนางกับสุภางค์ทหารเอกของ ท่าน เจ้าค่ะ
จริงเหรอเจ้าพรานเฒ่า
จริงเจ้าค่ะ
อุเหมสุพางกอมึงนี่ช่างเจรจาสาไถ ยิ่งพูดยิ่งนัวเข้าตัวร่ำไป มึงจะอยู่ใยหนักทรพี เหวยนันทิวันจับสุพางมัดเอาไปทันที แล้วฆ่ามันให้ บรรลัยคืนนี้ คนคดอัปรีย์ไม่ควรอยู่นาน จงเอามัณฑนาโฉมตรูไปพร้อมกับชู้ของนางโฉมฉาย ฆ่าเสียด้วยไซร้จะได้สมหมายพร้อมๆกันตายไปเคียงคู่กัน
พราหมณ์เฒ่านี่แหละพระเจ้าค่ะ
มันมีความผิดมากนัก จับมันมัดตัวแห่รอบเมืองแล้วเนรเทศซะ
พระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันทราบมาว่าเกิดเรื่องบาดสีบาดเถลิงเกิดขึ้น แหม น่าเจ็บใจนางมัทนายิ่งนัก เสด็จพี่อุตส่าห์รักและยังคิดทรยศได้ ไหนจะเรื่องสงครามอีก เอาอย่างนี้ไหมเพคะ หม่อมฉัน จะกลับทูลเสด็จพ่อ เรื่องเข้าใจผิด และให้ยกทัพกลับไป
แม่จันที เจ้านี่มีอุบายจะห้ามทัพ แต่ข้าคงจะรับไว้ไม่ได้หรอก คอยดูเถิด ข้าจะเอาพระเศียรของพระบิดาเจ้ามาให้จงได้
แต่เท่าวิทูลมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่ไป
เนอะ มันคงจะมีเรื่องสำคัญจริงๆมันถึงอยากจะมาพบข้าให้มันเข้ามา
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามีเรื่องรีบร้อนอันใดถึงจะอยากมาพบข้า
หม่อมฉันมีเรื่องที่จะมาทูลสารภาพพระเจ้าค่ะ นางมัทนามิได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ข้าถูก นางจันทีและนางอัปลักษณ์นั่นขู่เข็ญบังคับ ให้มาทำพิธีเพื่อใส่ร้ายนางมัทนาพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
จริงพระเจ้าค่ะ
ข้านี่มันช่างโง่เขลาจริงๆมารู้ความจริงตอนนี้ ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วเพราะข้าได้สั่งฆ่าทั้งสองคนนั้นแล้ว
คัดดิ
ก่อนพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันได้หาประหารสองคนนั้นไม่ สุพางค์ได้ตายในสนามรบ ส่วนนางมัทนาข้าได้ปล่อยไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ดี งั้นเรารีบไปพานางกลับมาอยู่กับพวกเราเร็วเข้า
พระเจ้าค่ะ
โธ่ นี่ข้ามาไม่ทันเหรอเนี่ย เพราะความโง่เขลาของข้าแท้ๆทำให้เสียคนรักที่มีจิตใจมั่นคงเช่นนี้ ข้าจะเอาดอกกุหลาบ ไปเก็บไว้ที่วังข้า เพื่อที่จะได้ให้นางอยู่กับข้าตลอดไป